แล้วน้องเห็นไหมปากซอยอ่ะที่น้องเข้ามาเลี้ยวเข้ามาลกๆนั่นแหละนั่งรถบัสเข้ามาเฮ้ยมาโอ้โหนี่ดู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 โอ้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 ยร้อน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 ไปวางก่อนไปวาง
เย้ วิดีโอหน่อย เอ๊ ไหน วันนี้สนุกไหมคะ
เสร็จแล้วทุกคนนะคะ ทุกคนแกะ
20นะครับ ตบมือเพื่อนหน่อย ต่อไป
อันนี้เคยทำครั้งแรกเลยไหมลูก โอ้โห นี่ดูผลงานนะคะ อันแน่ สุดยอดมาก หอมไหมคะ หอมไหมคะ
หอมมากเลยค่ะ
โอ้
ดูอร่อยอร่อย
นี่นะคะ
ใครจะเปิ้ลนะนู่นนู่นนู่นทำอะไร <laughs> งานได้ลุง เห็นไหม ลุงแดง
อันไหนคนสวยโชว์สบู่หน่อย ใครได้สบู่แล้วโชว์ให้หน่อย เก่งมากเลย เด็กๆชูสองนิ้วให้หน่อย ชูสองนิ้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เออเขย่าเขย่า
สวยงาม
สวยงามมากเลย โอ้โห สุดยอดมาก
อันนี้ชื่ออะไร พี่ชิดชัยพี่ชิดชัยเคยทำกับข้าวเปล่า ไม่เคยอ่ะครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมโอเคอ่ะเดี๋ยวตักกระเทียมนะคะนี่ อ่า
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มละลายแล้ว
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแต่อย่า
ถ้าเราหั่นเป็นชิ้นเล็กมากก็จะละลายง่ายขึ้นนะคะ พอละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงหอยชา
อ้าวไปได้
ใส่เกลือเติมเกลืออีก